วันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน แทนผู้อำนวยการกองนิติการ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานการประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณากลั่นกรองคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสหกรณ์ออมทรัพย์ สหภาพแรงงานนิเคสยามอลูมิเนียมจำกัด จำนวน สิบ ล้านบาท หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน